กลับมาช่วงนี้ติดตามเรื่องที่ครอบครัวนี้เขาคาใจนะครับอาสาสมัครทหารพรานไปเสียชีวิตที่ฐานปฏิบัติการในจังหวัดน่าน ครอบครัวนี้ติดใจว่าทำไมผลชันสูตรออกมาไม่เหมือนกัน ที่แรกบอกคือณที่เกิดเหตุเนี่ยบอกไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรเลยแต่เขาบอกตอนที่ครอบครัวไปเห็นเนี่ยตาม ลำตัวตามร่างกายมันเหมือนมีรอยฟกช้ำอยู่นะ ผลชันสูตรที่สองออกมาไปที่โรงพยาบาลบอกว่ามีเลือดออกในสมองอ่ะคราวนี้ก็เริ่มมีเค้าลางความจริงแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปดูภาพกันครับ
ได้อนุเคราะห์ ได้มารับศพของหลานชายเพื่อไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจในครั้งนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ก็ต้องตัดสินใจไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยไปรับที่วัดเลยนะครับเจ้าหน้าที่นำร่างของอาสาสมัครทหารพรานธิติพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตในฐานปฏิบัติการทหารพรานบ้านน้ำรีพัฒนาที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเมื่อคืน สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา เพื่อขอไปส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ คาใจเหลือเกินเพราะการชันสูตรครั้งแรกเนี่ยแพทย์นิติเวชระบุในที่เกิดเหตุไม่เจอบาดแผลถูกทำร้ายตามร่างกาย ญาติติดใจก็เลยขอส่งร่างไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลน่านขอให้ชันสูตรใหม่ ผลชันสูตรแพทย์ลงความเห็นว่ามีเลือดออกในสมอง คราวนี้พอผลออกมาเอ๊ะทำไมผลชันสูตรณที่เกิดเหตุกับผลชันสูตรของโรงพยาบาลน่านออกมาขัดแย้งกัน
ครอบครัวก็เลยร้องเรียนต่อนายสันติภาพอินทรพัฒน์ค่ะเป็นอุปนายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยและสื่อมวลชนแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเช้า สิบสี่ กันยายนได้รับแจ้งจากฐานปฏิบัติการทหารพรานบอกลูกชายเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ย บอกว่าเหตุผลก็คือเหมือนลูกอะหลับหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเอง
หลับตายเหมือนไหลตายอย่างเงี้ยเหรอ
อารมณ์เหมือนไหลตายทีนี้พอศพลูกมาถึงมีการทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแม่บอกสิ่งที่แม่สังเกตเห็นคือมีร่องรอยฟกช้ำหลายแห่ง ปากใบหน้าแล้วแขนขาลูกทำไมมันดูผิดรูปก็เลยไม่สบายใจแล้วก็อยากขอส่งร่างลูกชายไปชันสูตรเพราะแม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อเลยถ้าลูกหลับตายนี่นะแล้วเสียชีวิตไปเนี่ยนะแล้วทำไมสภาพเป็นแบบนี้แล้วแม่เองไม่ได้เจอลูกมาเกือบสี่เดือนแล้วทั้งทั้งที่ปกติแล้วปฏิบัติหน้าที่สามสิบวันจะได้พักสิบวันจะลงมาหาพ่อหาแม่จะมาเยี่ยมพ่อดูแลพ่อที่ป่วยอยู่ค่ะ
เห็นสภาพศพก็ เห็นสภาพศพก็
มีการ
ยังติดใจอยู่
แล้วแม่เห็นอะไรผิดปกติไหม
ก็เห็นที่คอลูกอ่ะ
ลักษณะคอเป็นไง คอเป็นไง
ก็เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มือเขาก็ทำอย่างนี้อ่ะขึ้นก็ไม่ขึ้น
แล้วคอเป็นไงมีรอยอะไร
คอเขาก็มีรอยตรงนี้อ่ะ
รอยอะไร
รอยเหมือนจะรอยรัด
จริงๆเมื่อวานนี้ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยของอาสาสมัครทหารพรานเขาก็ลงไป
อืม
พบทาง ญาติอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตนะเพราะไปแจ้งสิทธิ์ที่ทหารเสียชีวิตในหน้าที่ได้อะไรบ้างนู่นนี่นั่นเขาคงจะมีการฝากกัน เนาะก็ ไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจเนาะก็จะเป็นอีกสาขาไปเลยเนาะจากทหารพรานไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจก็ลองดู
อืม ค่ะ
ว่าทางแพทย์นิติเวชทางนั้นจะว่ายังไงนะครับ